สมุนไพรนั้นหาง่าย หากรู้จักประเภท และสรรพคุณ สวัสดีครับ กับผม ก็จะได้นำเสนอ เกี่ยวกับ สมุนไพร ที่อยู่รอบตัวเรา สมุนไพรของเรานะครับ ก็จะมีอยู่หลายร้อยหลายอย่างชนิด หลายร้อยสรรพคุณ แต่กับผม ก็จะนำ สมุนไพรบางตัวอย่างบางสรรพคุณมาเท่านั้นนะครับ สมุนไพรนะครับ ที่กับผมนำมานำเสนอในครั้งนี้นะครับ จะมีสรรพคุณทั้งหมด7สรรพคุณนะครับ แต่ละสรรพคุณนะครับ ก็จะมีสมุนไพรอยู่3อย่าง3ประเภทนะครับ ก็จะแบ่งแยกเป็นสรรพคุณไปนะครับ สรรพคุณแต่ละสรรพคุณมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ สรรพคุณที่1นะครับ กล่อมประสาททำให้หลับนะครับ กัญชานะครับ ขี้เหล็กนะครับ พวงชมพูดอกขาว 3อย่างนี้นะครับ อยู่ในสรรพคุณกลุ่มที่1นะครับ กัญชามีสรรพคุณนะครับ เป็นยากล่อมประสาททำให้จิตใจสงบนะครับ นอนหลับสบาย วิธีใช้และปริมาณ เอาเมล็ดมาทำให้แห้งนะครับ บดละเอียดชงกับน้ำรับประทานครั้งละ3กรัม รับประทานก่อนนอนนะครับ กัญชานะครับทำให้เสพติดและผิดกฎหมายหากมีไว้ครอบครองเยอะนะครับ ต่อไปสรรพคุณของขี้เหล็กนะครับ ดอกและใบนะครับ รักษาโรคเส้นประสาทนอนไม่หลับนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับ แก้อาการนอนไม่หลับใช้ใบแห้งนะครับ30กรัมหรือใบสดหนัก50กรัมนะครับ ต้มเอาน้ำดื่มก่อนนอนนะครับ ต่อไป สรรพคุณของพวงชมพูดอกขาวนะครับ เป็นยากล่อมประสาททำให้หลับเหมือนกันนะครับ วิธีใช้และปริมาณก็คือใช้เถา1กำมือ หรือรากครึ่งกำมือนะครับ ต้มน้ำ4ถ้วยแก้ว ต้มให้เหลือ2ถ้วยแก้วนะครับ รับประทานครั้งละ3ช้อนแกงก่อนนอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสรรพคุณที่2นะครับแก้ปวดฟันนะครับ ก็จะมีครอยนะครับ แล้วก็ดาวเรืองนะครับผักชีด้วยนะครับ สรรพคุณของครอยนะครับกิ่งสดนะครับทำให้ฟันทนนะครับไม่ผุ ไม่ปวดนะครับแข็งแรงนะครับ และเมล็ดนะครับ ฆ่าเชื้อในช่องปากนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับทำให้ฟันทนไม่ปวดฟันทำให้ฟันแข็งแรงฟันไม่ผุนะครับ ใช้กิ่งสดประมาณ 5-6 นิ้ว ฟุตนะครับหั่นต้มนะครับใส่เกลือเคี่ยวเหลือน้ำครึ่งเดียวนะครับอมเช้าเย็นนะครับ ถ้าจะฆ่าเชื้อในช่องปากให้ใช้เมล็ดรับประทานหรือต้มน้ำบ้วนปากนะครับ ดาวเรืองนะครับสรรพคุณของดาวเรืองก็คือนะครับเกี่ยวกับช่อดอกของดาวเรืองคือแก้ปวดฟันนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับใช้ช่อดอก 3-10 กรัมนะครับ ต้มน้ำดื่มนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสรรพคุณของดาวเรืองนะครับต่อไปสรรพคุณของผักชีนะครับ ก็คือเมล็ดนะครับแก้ปวดฟันนะครับแก้ปากเจ็บได้ด้วยนะครับวิธีใช้และปริมาณนะครับแก้ปวดฟันปากเจ็บให้ใช้เมล็ดต้มน้ำใช้อมบ้วนปากบ่อยๆนะครับ สรรพคุณที่3นะครับ แก้มะเร็งนะครับ มีนะครับผักดาวทองนะครับหญ้าปักกิ่ง แพงพวยฝรั่งนะครับ สรรพคุณของผักดาวทองก็คือใช้ได้ทั้งต้นนะครับ ก็คือแก้ริดสีดวงทวารหนักนะครับ ปวดฝีบวมอักเสบนะครับอันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งนะครับตรงนี้นะครับผมเช่นประเภทเนื้องอกนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับต้นแห้งนะครับ 15-30 กรัมนะครับถ้าเป็นต้นสดก็ 30-60 กรัมต้มน้ำดื่ม ก่อนต้มให้แช่น้ำทิ้งไว้สัก 1-3 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับหญ้าปรักกิ่งนะครับ สรรพคุณคือรักษามะเร็งในตับนะครับวิธีใช้และปริมาณนะครับ ทั้งต้นเลยนะครับต้มน้ำดื่มกินกับน้ำผึ้งนะครับผม ต่อไปแพงพวยฝรั่งครับสรรพคุณนะครับรักษามะเร็งในเม็ดเลือดนะครับผม วิธีใช้และปริมาณนะครับทั้งต้นแห้งนะครับ 15-30 กรัมต้มน้ำดื่มนะครับหรือ ใช้ ต้นสดนะครับคั้นเอาน้ำดื่มนะครับ ต่อไปนะครับสรรพคุณที่4นะครับ ขับเสมหะแก้ไอนะครับ มีมะกรูดนะครับ แล้วก็มะดันนะครับ ลำโพงขาวนะครับ มะกรูดนะครับมีสรรพคุณคือแก้เสมหะนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับ ฝานผิวสดๆนะครับเป็นชิ้นเล็กๆ1ช้อนแกงนะครับเติมการบูรหรือพิมเสน1หยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือดแช่ทิ้งไว้นะครับ ดื่มแต่น้ำนะครับรับประทาน 1-2 ครั้งนะครับ ถ้ายังไม่ทุเลาจะรับประทานติดต่อกันสัก 2-3 ระยะก็ได้นะครับ มะดันสรรพคุณนะครับผลนะครับ เป็นที่สกัดเสมหะในลำคอนะครับตรงนี้ก็วิธีใช้และปริมาณก็คือ มะดันมีรสชาติเปรี้ยวนะครับสามารถนำมารับประทานได้เลยนะครับ ต่อไปลำโพงขาวนะครับสรรพคุณนะครับ ยารักษาโรคหืดนะครับ โรคหืดโรคหอบเนี่ยก็คือมาจากสาเหตุก็คือทำให้ไอได้นะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับใช้ใบแห้ง 1-3 ใบนะครับมวนบุหรี่สูบนะครับหรือดอกแห้ง1ดอกนะครับมวนบุหรี่สูบนะครับผม สรรพคุณที่5ครับบำรุงหัวใจนะครับ ก็จะมีกุหลาบมอญนะครับดอกบุญนาคนะครับมะริรานะครับ สรรพคุณของกุหลาบมอญก็คือดอกแห้งนะครับ เอาไปเป็นยาบำรุงหัวใจนะครับ วิธีใช้นะครับดอกแห้งเอาเข้ายาหอมนะครับทำเป็นยาบำรุงหัวใจนะครับ ต่อไปบุญนาคครับสรรพคุณ ดอกแห้งนะครับเข้ายาหอมบำรุงหัวใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นมะริรานะครับ สรรพคุณของ มะริราคือดอกแก่นะครับคือเอาเข้ายาหอมบำรุงหัวใจได้เหมือนกันนะครับ วิธีใช้นะครับใช้ดอกแห้ง1 กรัมครึ่งถึง3 กรัมนะครับต้มน้ำหรือชงน้ำร้อนดื่มนะครับ สรรพคุณที่6ยารักษาโรคเบาหวานตรงนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับเป็นกันทั่วไปเลยนะครับก็คือมีต้นชะพูนะครับต้นบุกนะครับ แล้วก็ โทงเทงนะครับ สรรพคุณของชะพลูนะครับ ทั้งต้นนะครับรักษาโรคเบาหวานได้นะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับ ใช้ชะพูสดนะครับทั้งต้นจำนวน7ต้นนะครับล้างน้ำให้สะอาดใส่น้ำพอท่วมนะครับต้มให้เดือดสักพักนะครับนำมาดื่ม เหมือนดื่มน้ำชานะครับต้องเป็นต้นชะพลู ใหม่ทุกวันนะครับ ที่ต้มนะครับ ดื่มต่อไปทุกวันนะครับจนกว่าจะหายข้อควรระวังนะครับควรตรวจนะครับน้ำตาลในเลือดก่อนดื่มและหลังดื่มทุกครั้งนะครับเพราะว่ายานี้ทำให้น้ำตาลลดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับบุกนะครับสรรพคุณหัวบุกมีสารสำคัญคือกลูโคแมนแนนนะครับเป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งประกอบด้วยกลูโคสนะครับ แมนโนสนะครับและฟรุกโตสกลูโคแมนแนนนะครับสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับก็เนื่องจากความเหนียวนะครับซึ่งยับยั้งการดูดซึมของกลูโคสจากทางเดินอาหารนะครับ ยิ่งหนืดมากก็ยิ่งมีผลการลดการดูดซึมมากนะครับจึงใช้แป้งเป็นวุ้นเป็นอาหารนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและสำหรับผู้ป่วย เป็นโรคมีไขมันในเลือดสูงนะครับ วิธีใช้และปริมาณนะครับแยกแป้งส่วนที่เป็นเนื้อทรายแล้วนะครับชงน้ำดื่มใช้แป้ง1ช้อนชานะครับ ต่อน้ำ1แก้วนะครับ ชงดื่มวันละ 2-3 มื้อก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับผม ต่อไปนะครับทงเทงนะครับ ก็จะเป็นสรรพคุณเกี่ยวกับรากนะครับรักษาโรคเบาหวานนะครับ ใช้รากต้มน้ำรับประทานได้เลยนะครับ ต่อไปสรรพคุณสุดท้ายนะครับสรรพคุณที่7สรรพคุณที่7นั้นก็มี เป็นยาละลายไขมันในเส้นเลือดนะครับ คือก็มีดอกคำฝอยนะครับ แล้วก็กระเจี๊ยบแดงนะครับ เสาวรสนะครับ สรรพคุณของดอกคำฝอยก็คือนะครับ ดอกหรือกลีบที่เหลืออยู่ที่ผลนะครับลดไขมันในเส้นเลือดป้องกันไขมันอุดตันนะครับวิธีใช้และปริมาณใช้ดอกแห้ง2หยิบมือนะครับชงน้ำร้อนครึ่งแก้วดื่มเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ ส่วนกระเจี๊ยบแดงนะครับสรรพคุณก็คือ กลีบเลี้ยงดอกนะครับหรือกลีบเลี้ยงที่เหลืออยู่ที่ผลนะครับเป็นยาลดไขมันในเส้นเลือดเหมือนกันนะครับ วิธีใช้และ ปริมาณนะครับตากแห้ง และบดเป็นผงใช้ครั้งละ1ช้อนชานะครับชงกับน้ำดื่ม1ถ้วยนะครับ หรือ250 มิลลิลิตรนะครับ ดื่มเฉพาะน้ำสีแดงใสนะครับ ดื่มทุกวันจนกว่าจะหายนะครับต่อไปนะครับเสาวรสนะครับสรรพคุณก็คือลดไขมันในเส้นเลือดเหมือนกันวิธีใช้และปริมาณนะครับ ใช้ผลที่แก่จัดนะครับไม่จำกัดจำนวนนะครับล้างน้ำให้สะอาดผ่าครึ่งนะครับคั้นเอาแต่น้ำเติมเกลือและน้ำตาลเล็กน้อยนะครับให้รสกลมกล่อมตามชอบนะครับใช้ดื่มเป็น น้ำผลไม้นะครับลดไขมันในเส้นเลือดนะครับ ก็ ใครนะครับ เป็นอะไรก็เลือกรับประทานเอานะครับ สมุนไพรของไทยนั้นดีแน่ ไม่เคยแพ้ยาไหนๆให้หมองสี เห็นที่ใดทุกหนของเขามี จรารีรีบไปเก็บยามป่วยกาย นอนไม่หลับจงกำชับที่ขี้เหล็ก จะให้เด็ดกัญชานี้ผิดกฎหมาย พวงชมพูดอกขาวมีถมไป จงตั้งใจรีบเก็บมาเพื่อบรรเทา ยามปวดฟันจะหายาที่ไหนเล่า บ้านของเจ้ายังมีผักชีหนา ทั้งต้นข่อยอย่าปล่อยให้แห้งรา ชื่นอุราเห็นดาวเรืองเก็บเร็วพลัน เป็นมะเร็งอย่ารีบเร่งจบชีวิต จงยั้งคิดผักดาวทองยังผ่องใส หญ้าปักกิ่งจะมีไว้กันทำไม แพงพวยไงอยู่หน้าบ้านเอามากิน มีเสมหะอาการไอจงรีบหา มะกรูดนั้นตรงหน้าไปท้ายสวน ยกกระบวนมีมะดันรำโพงขาว เตรียมหาไม้ยาวๆมาสอยทาน จะอกหักหัวใจแตกอย่าแหกขวัญ กุหลาบมอนอันสวยสดกินได้หนอ มะริราและบุญนาคก็ยังรอ สามดอกย่อเรอเริดแบบมีคุณ เป็นเบาหวานเพราะว่าทานของหวานมาก ต้นชะพลูมีหลายมาก หลากให้เห็น ทั้งต้นบกและทงเทงไม่ยากเย็น อย่ารำเค็ญเอามากินเพื่อบรรเทา มีไขมันในเส้นเลือดน่าหวาดเสียว รีบหาเชียวให้ไวๆดอกคำฝอย กระเจี๊ยบแดงสาวรสที่สุดใจ เส้นเลือดใสปลอดไขมัน มีสุขจริงนะครับ ความรู้อันนี้นะครับ จะมีความรู้แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเก็บเกี่ยวเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายและพลานามัยของทุกท่านนะครับ จงสมบูรณ์แข็งแรงทุกประการนะครับ ขอสวัสดีครับ